ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองมาให้ชมกัน ซึ่งองค์นี้เนี่ย มี จุดที่อยากจะชวนให้ดูคือเรื่องของรอย แคร็กที่พิมพ์แบบนี้ครับนี่ฮะเส้น คือสำหรับผมที่เททองเหลือง ทำพระมาก่อนเนี่ย แบบนี้ผมเรียกว่าเกิดฉลาบหรือเกิดชะนาค คือบางคนไม่รู้จักก็เลยว่าเอ๊ะมันคืออะไรไอ้ฉลาบชะนาคที่ว่าเนี่ย คือ รอยตรงนี้ครับที่เป็นเส้นๆเนี่ยมันเกิดจาก การแคร็กหรือว่ารอยร้าวที่เกิดขึ้นของ ดินนวล ที่ จุ่มทาหุ่นเทียนนะครับ คือพอเราทำ หุ่นขี้ผึ้งขึ้นมาแล้วเนี่ยหรือหุ่นเทียนขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการไป จุ่มทาดินนวลคือจุ่มดินในดินนวลที่เคยเล่าให้ฟังไว้อะครับคือดินที่เรา กวนให้เหลวนะครับเหมือนเป็นครีมอะไรแบบนั้นเนี่ย แล้วเราก็จะจุ่มแล้วก็ทิ้งให้แห้งแล้วก็จุ่มทิ้งไว้แห้งคือทำหลายๆรอบ คือให้พอกกับหุ่นเทียนตัวนั้นเนี่ย จะทำหน้าที่เป็นตัวเคลือบ เพื่อให้ ลวดลายของ พระเนี่ยอยู่คงเดิมเมื่อ เอาพิมพ์ไปเผาสำรอกหุ่นเทียนออกมา ทีนี้ในขั้นตอนของการยกขั้นตอนของการเคลื่อนที่ไปเพื่อเผาแม่พิมพ์เนี่ยอาจจะมีการกระแทกอาจจะมีการล้มการโค่นของแม่พิมพ์ เพราะฉะนั้นตัว ดินนวลที่พอก กับหุ่นเทียนไว้เนี่ยก็จะมีรอยร้าวเกิดขึ้น นะครับแบบนี้ก็ สำหรับคนที่เททองเหลืองเนี่ยก็คือจะเจอได้บ่อย เพียงแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะมองเป็นว่าเอ๊ะแบบนี้คือ รอยแม่พิมพ์สองชิ้นประกบหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าองค์นี้เนี่ยเราเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นพระที่มีการขึ้นรูปหรือว่าใช้การ ปั้นเส้นยันเอา นะครับลักษณะแบบนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยพระแบบนี้ลักษณะแบบนี้เนี่ย คนที่เอามาให้ดูเนี่ยเราก็พูดกันว่าแบบนี้คือพระเนื้อสำริด นะครับนี่ฮะพระสำริดกลับดำแบบนี้เราก็จะพูดกันแบบนี้แล้วก็องค์นี้เนี่ยไม่ได้ แขวนบูชาก็ สภาพสมบูรณ์ ก็มองว่าเป็นของใหม่ แต่ว่าจุดหนึ่งที่จะชวนให้ดูแล้วก็ชวนวิเคราะห์ไปด้วยกันคือ โลหะที่ใช้นะครับเป็นทองแดง เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีพลวงผสมอยู่ คือโลหะอย่างนี้เนี่ยถ้าตามตำราที่เขียนไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยแบบนี้เราเรียกว่าเป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์ แต่ว่า พระที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ยจะแตกต่างกับพระเมฆสิทธิ์ของ หลวงพ่อทับวัดอนงอย่างมากเพราะว่า เป็นพระที่ไม่ได้ขัด นะครับคือหล่อมาแล้วก็ได้พระออกมาเลยไม่มีการขัดแต่ง แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยเราจะเห็นความเหี่ยวย่นเราจะเห็นความไม่เรียบที่ผิวพระ แล้วเราลองไปดูอย่างละเอียดกันในเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะที่อยากให้ดูอยากให้รู้จักกันว่าพระในลักษณะนี้เนี่ยจะเป็นพระเก่าพระแท้หรือว่ามีคุณค่าที่ควรจะบูชาอย่างมั่นอกมั่นใจได้หรือไม่เพราะว่าโลหะที่ใช้ไม่ใช่โลหะที่จะทำกันง่ายๆในยุคนี้ คือเรามองเบื้องต้นก่อนว่าถ้าทองแดงระดับ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าสมัยนี้วันนี้จะทำปลอมกันเนี่ยเราคงไม่ใช้ต้นทุนโลหะแบบนี้ถูกไหมครับเดี๋ยวเราไปติดตามที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงแล้วก็มาดูในเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง คือเมื่อเรา ขยายขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นความเหี่ยวย่นเราจะเห็นความไม่เรียบเราจะเห็นความขรุขระที่ผิวพระอย่างชัดเจน คือพอ ซูมเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นลักษณะแดงๆ เป็นลักษณะของสีสนิมเนี่ยให้เห็น นะครับอันนี้คือ รอยนิ้วมือที่ปิดที่หน้าท่านเนี่ยครับ คือเราเห็นความเหี่ยวย่นมากๆแบบนี้แล้วถ้าสังเกตดีๆเนี่ยครับเห็นไหมฮะ เราจะเห็นสีแดงๆเนี่ยซึมอยู่ที่ผิวพระ เพราะว่าองค์นี้เนี่ย นะครับสแกนด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope มีทองแดง เจ็ดสิบห้าจุดสี่เจ็ด มีพลวง ยี่สิบสี่จุดสามเจ็ด มีตะกั่ว ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะหลักๆมีเท่านี้นะครับทองแดงกับพลวง อย่างที่ผมพูดไว้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยการมีทองแดงบวกพลวงแบบนี้คือ พูดว่าเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ แต่ว่า เมฆสิทธิ์ของ หลวงพ่อทับวัดอนงเนี่ย แตกต่างโดยสิ้นเชิง นะครับเป็นพระที่ มีการ ขัด แล้วก็มีการพูดถึงว่าการหล่อพระเนี่ยมีการซัดว่านยาลงไป เพียงแต่ผมก็มองอีกมุมหนึ่งนะครับว่าการทำในลักษณะแบบนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการทำในเรื่องของ การนำ แร่ธรรมชาติ มา หุงแร่ย่างแร่ เพื่อถลุงให้ได้ ก้อนโลหะขึ้นมาก่อน นะครับพอได้ก้อนโลหะขึ้นมาเนี่ยหลังจากนั้นถึงจะ นำกลับมาหลอมเพื่อ เทพระอีกครั้งหนึ่ง นะครับคงไม่ได้ทำในในวาระเดียวอันนี้อาจจะอาจจะผมอาจจะคิดไปเองนะครับ แต่ว่า ผลจากการสแกนนะครับจะเห็นว่าเป็นพระเนื้อทองแดงบวกพลวงที่มีทองแดง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การมีทองแดง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เนี่ยก็ ทำให้เรา มีมุมมองอย่างหนึ่งแล้วครับว่าไม่ใช่เป็นของท้องตลาด คือการที่จะมีโลหะแบบนี้มาใช้ในการสร้างพระเนี่ยคือไม่ได้ไปหาซื้อได้โดยง่าย เพราะว่าเราไปซื้อ ทองแดงเนี่ยครับในยุคปัจจุบันเนี่ย ก็จะไม่มีพลวงแบบนี้มาผสม ใครที่จะทำพระแบบนี้ขึ้นมายุ่งยากครับ เฉพาะเนื้อโลหะที่เราพูดกันเนี่ยยุคหลังเนี่ยก็ทำยากแล้ว ไหนจะมีเรื่องของพิมพ์ นะครับที่ ลักษณะเป็นการ ปั้น ทีละองค์เพราะว่าองค์นี้ไม่ได้ มีการใช้แม่พิมพ์สองชิ้นประกบ นะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นพิมพ์ยาง เพราะว่าเรื่องของมิติเรื่องของการทำเนี่ยมันทำให้เรามั่นอกมั่นใจเลยว่าพระแบบนี้เป็นพระที่ขึ้นทีละองค์นะครับขึ้นหุ่นเทียนทีละองค์ แล้วการที่สแกนพบ โลหะอื่นๆนะครับถึงจะปริมาณไม่มากแต่มีเยอะนะครับมีอะไรมีทองคำ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด มี ทองคำขาว ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสอง มีพาราเดียม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า มีนิกเกิล ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ มีเหล็ก ศูนย์จุดศูนย์หกห้า นะครับเห็นแบบนี้เนี่ยก็น่าคิดดีครับว่า โลหะแบบนี้ เรา ไม่เคยเจอมาก่อน ครับก่อนหน้านี้เนี่ยพระลักษณะแบบนี้เราก็พูดกันแล้วครับว่าเป็น พระเนื้อสำริด เราเห็นลักษณะออกแดงๆออกดำๆ เราเห็นลักษณะออกดำๆคล้ำๆนะครับ เขียวๆเทาๆแบบนี้เราก็อธิบายกันเลยว่าเป็นพระเนื้อสำริด นะครับ แก่อะไรก็ว่ากันไป แต่เท่าที่หาข้อมูลนะครับ หาข้อมูลหาตำราที่พูดถึงกันเนี่ย สำริด จะมีทองคำเป็นองค์ประกอบทั้งนั้นเลยนะครับ องค์นี้มีน้อยนะครับ มีน้อย มีไม่ได้มาก ถ้าเทียบกับ พระ หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ที่ผมทำคลิปไว้ นะครับ เนื้อ เมฆพัดองค์นั้นมีทองคำ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่องค์นี้ มีแค่ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด นะครับ ที่สแกนเห็น แต่ว่า พระมีสีสันวรรณะที่ ดูดีดู เก่า นะครับ ออก เขียวๆเทาๆอย่างที่ผมว่าออกกลับดำด้วยซ้ำ นี่ฮะ ดูกายภาพเราเห็นแบบนี้ แล้ว เราจะอธิบายพระแบบนี้ยังไงต่อครับ คือท่านที่ดูคลิปผมมาลองลองคิดตามผมแล้วก็ลองหาเหตุผลลองบอกตัวเองดูสิครับว่าพระแบบนี้ควรจะเรียกว่าเป็นพระอะไร เป็นพระเนื้ออะไร เนื้อ สำริด หรือจะเรียกว่าเป็นเมฆสิทธิ์ คือผมเองก็ก็ยังให้ คำจำกัดความให้ คำนิยามของเนื้อนี้ ลำบากนะครับ เพราะว่าถ้าอ้างอิงตำราเนื้อสำริดต้องมีทองคำเยอะๆ องค์นี้ไม่ใช่สำริด แต่ไม่ใช่ทองผสม เพราะว่าถ้าทองผสมจะต้องมีทองแดงกับ สังกะสี แต่ว่าองค์นี้เป็นทองแดงกับพลวง นะ อันนี้ก็ก็ฝากเป็นข้อสังเกตฝากเป็นข้อสงสัยที่ว่าเราจะเรียกพระเนื้อแบบนี้ว่าเป็นเนื้ออะไร ส่วนใหญ่ที่เราเจอที่เราเห็นกันเนี่ยก็คือจะเป็นเนื้อทองผสมที่มีทองแดงกับสังกะสีอย่างที่ผมพูดไป นะครับ แล้วเนี่ยฮะการที่เป็นพระหล่อโบราณจริงๆมีเม็ดแร่ดินนวลมี รอยพรุนแบบนี้เกิดขึ้น สังเกตไม่ยากนะครับ ถ้าเป็นพระที่มีพลวงผสมเยอะๆเนี่ย ผิวพระจะมีรูพรุน นะครับ จะมีเม็ดแร่จะมีขี้ตะกันเยอะๆแบบนี้ เพราะว่า พลวงเนี่ยได้จากการหุงแร่ย่างแร่นะครับ การใช้แร่ธรรมชาติมาถลุงเพื่อให้ได้โลหะในการหล่อพระ เราก็เลยจะเห็นเม็ดแร่เราจะเห็นรูพรุนแบบนี้ แล้วอีกอย่างที่ชวนให้ดูคือเรื่องของสนิม นะครับ เห็นแดงๆแทรกซึมอยู่ตามจุดต่างๆกระจายทั่วองค์พระ คือเรื่องของสนิมแบบนี้ยังทำยัง เลียนแบบกันไม่ได้ อันนี้ก็ฝากเป็นข้อมูลนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ดูแล้วก็อยากชวนให้ให้มองคือเรื่องของมิติของพระเนี่ยครับ รอยเว้ารอยยุบเข้าไปแบบนี้ คือการจะทำจะสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยทำยากนะครับ มีโอกาสที่จะทำได้คือต้องใช้แม่พิมพ์ยาง แม่พิมพ์ยางต้นทุนก็ไม่มากแต่ว่ายุ่งยากกว่านะครับ คือใครถ้าจะทำแบบนี้ในมุมของผมเนี่ยผมมองว่ามันมีความยุ่งยากมันมีความซับซ้อนหลายส่วน แล้วก็การมาทำเพื่อเชิงพาณิชย์มาขายมาจำหน่ายเนี่ยผมว่าก็ไม่ได้ราคา ถ้าเทียบกับการที่มีเทคโนโลยีสามารถทำได้ขนาดนี้ โอ้ ไปทำหลวงพ่อเงินง่ายกว่าครับ ไปทำหลวงพ่อเงินเนี่ย โอ้โห จะขายกันจะอะไรกันนี่มันก็ง่ายกว่าเยอะเลยครับ แล้วก็ไม่ได้มาต้องมากังวลเรื่องของต้นทุนโลหะอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นการที่มีผลการสแกนเนื้อโลหะแบบนี้ เราขยายเห็นแบบนี้ ทั้งสนิม ทั้งรอยเหี่ยวย่น ทั้งผลการสแกนเนื้อโลหะ แบบนี้ก็น่าจะฟันธงได้แล้วครับว่าแบบนี้คือพระเก่า พระได้อายุนะครับ ท่านลองคิดตามผมแล้วหาเหตุผลว่าสิ่งที่ผมพูดมันมีความสมเหตุสมผลไหมครับ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ผมตั้งข้อสังเกต ผมมีมุมมองแบบนี้ไว้ ก็ลองนำข้อมูลแบบนี้ไปหาคำตอบดูครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัย เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับอันนี้เป็นก้อนลูกรังนะครับ เป็นก้อนหินที่เก็บขึ้นมาให้ดูธรรมชาติที่ผิวนะเห็นสีที่เกิดขึ้นไหมครับ สีเหมือนสีน้ำหมากสีส้มๆแบบนี้ อันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ หยิบลูกรังมาแล้วก็ล้างๆปัดๆนะครับ เช็ดๆหน่อยก็เอามาให้ดู เห็นความเหี่ยวย่นของเขาไหมครับ เห็นความเหนอะหนะที่ผิวไหมฮะคืออยากเห็นแบบนี้ครับ ก้อนลูกรัง เพื่อจะเอาไปใช้เปรียบเทียบกับพระหล่อโบราณที่ผมเอามาให้ดู ว่าธรรมชาติเนี่ยครับ อันนี้ก้อนธรรมชาติล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ว่าธรรมชาติเนี่ยเวลาออกมาเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ไม่แน่ใจอายุแต่ว่าหินนะครับ ยังไงอายุมัน โอ้โห มันยาวนานอยู่แล้วครับกว่าจะได้แบบนี้แต่สิ่งที่เราเห็นคือ ความเหี่ยวย่นนะครับลักษณะผิวเมื่อส่องด้วยกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยฮะเราเห็นแบบนี้ อยากให้จดจำความเหี่ยวความย่นลักษณะสูงต่ำ ของเขาแบบนี้สีเข้มสีอ่อนสีเหมือนน้ำหมากปนมาอันนี้ไม่ใช่สนิมนะครับ เพราะว่าเป็นก้อนลูกรัง ถ้าจะเป็นสนิมก็เป็นสนิมที่แร่เหล็กที่อยู่ที่เหล็กตัวนี้ที่อยู่ที่ก้อนลูกรังอันนี้ฮะ นี่ครับก็จะมีแร่เหล็กฝังอยู่ฮะเม็ดเม็ดนี้เป็นเม็ดแร่เหล็ก นะจำภาพแบบนี้ไว้แล้ว ลองไปดู พระหล่อโบราณที่ผมทำคลิปไว้ให้ดู หลายๆองค์เนี่ยมีสภาพแบบนี้ฮะที่ผิว ความเหี่ยวย่นของเขาลักษณะของเขา คือผมอยากให้ดู แบบนี้ฮะดูความทำเป็นธรรมชาติแล้วไปเปรียบเทียบกัน นะครับว่าแบบนี้เนี่ยมันทำปลอมทำเก๊กันได้ไหม แล้วก็เราใช้หลักการธรรมชาติแบบนี้เพื่อที่จะ เสาะหาพระที่มีอายุ ครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ